สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับปูนะคะวันนี้มีที่ดินติดน้ำล่องแก่งจังหวัดนครนายกมานำเสนอนะคะที่ดินจำนวนสี่ไร่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษค่ะ ที่ดินจำนวนสี่ไร่สองงานหกสิบสี่ตารางวานะคะเอกสารโฉนดคุดแดงค่ะขายยกแปลงในราคาสิบเอ็ดล้านบาทค่ะตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะเดี๋ยวเราชมน้ำติดล่องแก่งนะคะเดี๋ยวให้คุณสมานหันนะคะนี่ค่ะอันนี้คือด้านหลังของแปลงนะคะที่ปูนั่งอยู่นี่คือกำลังเรียงหินกันน้ำกระแทกนะคะติดน้ำล่องแก่งนะคะกว้างสี่สิบเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะทำที่พักได้นะคะแล้วก็ทำ จุดแบบทำล่องแก่งก็ได้นะคะทำธุรกิจได้ค่ะเห็นไหมคะน้ำของเราน้ำใสนะคะวันนี้ว่าจะให้คุณสมานลงไปเล่นให้ดูนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนบ้านนะคะแน่นอนค่ะ ไม่เปลี่ยวค่ะพักผ่อนอาศัยได้นะคะที่ดินของเรานะคะ แล้วก็ ที่ดินของเรานะคะเป็นลักษณะเหมือนถนนผ่ากลางเป็นสองแปลงใช่ไหมคะ อันนี้ด้านหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวฝั่งทางนู้นอีกด้านหนึ่งนะคะที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะที่สวยไม่ต้องถมนะคะทำเขื่อนกันน้ำแซะดินสวยงามแล้วแล้วก็ที่ดินของเรานะคะ ไอถมแล้วค่ะไม่ต้องถมนะคะแล้วก็ในในในที่นะคะมีต้นผลไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นผลไม้นะคะหลักๆที่ปูเห็นนะคะตอนผ่านมาก็คือมะยงชิดมะม่วงนะคะ แล้วก็ท้ายแปลงนะคะ มีบ่อน้ำด้วยค่ะเดี๋ยวเราพาชม แม่น้ำแล้วก็ด้านบนต่อนะคะ ที่ดินจำนวนสี่ไร่สองงานหกสิบสี่ตารางวานะคะขายยกแปลงสิบเอ็ดล้านบาทค่ะ นี่นะคะน้ำใสมากเลยค่ะและที่เรายืนนะคะคือเจ้าของที่ทำ เหมือนที่ไม่ให้เขาเรียกว่าน้ำอะไรนะคะ ไม่ให้น้ำซัดนะคะที่เข้ามาในที่อะค่ะมีหินเรียงแล้วก็เห็นไหมคะน้ำใสมากเลยแล้วน้ำก็ล่องแก่งได้ด้วยเห็นไหมน้ำไหลลงไปนะคะ ที่แปลงนี้สวยมากนะคะขายราคาแค่สิบเอ็ดล้านบาทเองนะคะเดี๋ยวเราพาชมเรื่อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดขึ้นไปด้านบนต่อนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงกลางที่ดินนะคะ ที่ดินของเราเป็นสองแปลงนะคะ แต่เป็นโฉนดใบเดียวนะคะ ที่ดินนะคะ เป็นถนนคอนกรีตผ่ากลางนะคะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ ในที่ของเรานะคะจะมีต้นมะยงชิดนะคะ ฝั่งนี้จะมีมะยงชิด แล้วก็ติดลำรางน้ำนะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำเล็กๆนะคะ เอาไว้ เอาไว้เหมือนทำการเกษตรไว้เวลาเราปลูกต้นไม้นะคะ จะมีมะยงชิด มีมะม่วงนะคะ ถ้าฝั่งนี้ก็จะมีลองกองด้วยค่ะ มะยงชิดแน่นอนมีนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ติดน้ำล่องแก่งนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินจำนวน สี่ ไร่ สอง งาน หกสิบสี่ ตารางวานะคะ ขายในราคายกแปลง สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงค่ะ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ สนใจติดต่อหาเราได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม และเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ค่ะ ยังไงฝากคลิปนี้ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียมาในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสียมานคนนี้ ไว้ใจเสียมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสียมา ความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสีย